สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของ basketball NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ ในการเล่นบาสเกตบอลนั้นผู้เล่นหลายคนอาจจะทำแต้มได้ดี แต่รีบาวด์ไม่โดดเด่น หรืออาจจะจ่ายบอลได้ดี แต่ทำแต้มได้ไม่มากสักเท่าไหร่ ซึ่งในเกมบาสเกตบอลนั้นจะมีผู้เล่นประเภทหนึ่งที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ และโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้ม การรีบาวด์หรือการแอสซิสต์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแกรนท์เฮนรี่ฮิล หรือที่เราเรียกกันว่าแกรนท์ฮิลเจ้าของฉายา Mr. Everything นั่นเอง โดยหลังจากที่ไมเคิลจอร์แดนนั้น retire ในปี 1993 ทาง NBA นั้นพยายามที่จะปั้นสตาร์ใหม่ เพื่อให้มาทดแทนการหายไปของจอร์แดน และหนึ่งในคนที่ลีกพยายามจะปั้นก็คือหนุ่มที่จบจากมหาวิทยาลัยดุกที่สูง6ฟุต8นิ้ว ที่มีความคล่องแคล่ว และทักษะดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ NBA นั่นก็คือแกรนท์ฮิล โดยแกรนท์ฮิลนั้นเป็นลูกชายของคาวินฮิล ยอด running back ใน NFL ซึ่งตระกูลของแกรนท์ฮิลนั้นเป็นตระกูลที่ชื่อว่าเป็นตระกูลนักกีฬาเลย โดยในตอนเด็กๆนั้นคุณพ่อคุณแม่ของแกรนท์ฮิลจะปลูกฝังความเป็นนักกีฬา ควบคู่กับน้ำใจนักกีฬาให้กับเขาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งในตอนเด็กๆนั้น ครอบครัวของฮิลนั้นถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก คุณแม่ของเขาต้องการที่จะให้แกรนท์ฮิลนั้นเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ ส่วนคุณพ่อของเขานั้นอยากจะให้เรียนที่นอร์ทแคโรไลนา แต่ตัวของแกรนท์ฮิลนั้นเลือกที่จะเรียนที่มหาวิทยาลัยดุก ซึ่งด้วยความที่มีพรสวรรค์ในเชิงกีฬาบาสเกตบอลมากๆ และมี IQ บาสเกตบอลที่สูงมากทำให้แกรนท์ฮิลนั้นโดดเด่นตั้งแต่ตอนที่เรียนที่ดุกแล้ว ซึ่งเด่นจนขนาดที่ว่าดุกนั้น retire เบอร์เสื้อเบอร์ 33 ของเขาอีกด้วย โดยแกรนท์ฮิลนั้นพาทีมดุกคว้าแชมป์ NCAA 2 สมัย นั่นคือในปี 1991 และในปี 1992 โดยตอนที่เรียนที่ดุกนั้น นอกจากจะโดดเด่นเรื่องการทำแต้ม ตัวของเขานั้นยังโดดเด่นในเรื่องของเกมการป้องกันอีกมากด้วย ซึ่งนั่นทำให้แมวมองจากทีมใน NBA ต่างพากันให้ความสนใจของแกรนท์ฮิลอย่างล้นหลาม และหลังจากที่พาดุกคว้าแชมป์แล้ว แกรนท์ฮิลได้เข้าไปเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐในกีฬาแพนอเมริกันเกมอีกด้วย แกรนท์ฮิลนั้นถูก NBA Draft เข้าไปในปี 1994 ในฐานะตัวเลือกอันดับที่ 3 และเมื่อตัวของเขานั้นเข้าไปเล่นใน NBA แค่เพียงปีแรกเท่านั้นแกรนท์ฮิลนั้นถือว่าโดดเด่นมาก เขาทำเฉลี่ยไปถึง 19.9 แต้ม 6.4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ต่อเกม จนได้เป็น rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีร่วมกับเจสันคิด และในปีแรกนั้น ตัวของแกรนท์ฮิลก็ได้ไปเล่นในเกม All Star ซึ่งแกรนท์ฮิลเป็นตัวจริงที่มีเสียงโหวตเกิน 1 ล้านเสียงด้วย และนั่นทำให้แฟนๆของดีทรอยต์พิสตันเริ่มที่จะตั้งความหวังหลังจากที่จบจากยุค bad boy ของไอเซโทมัส ซึ่งเพื่อนร่วมทีมของแกรนท์ฮิลในขณะนั้นอย่างโจดูมา อดีตคู่หูของไอเซโทมัสถึงกับเอ่ยปากชมแกรนท์ฮิลว่า ตัวของแกรนท์ฮิลนั้นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก และมีความสามารถรอบด้าน และนี่แหละคือสิ่งที่ดีทรอยต์พิสตันของเราต้องการ แกรนท์ฮิลนั้นสามารถทำได้ทุกอย่างตั้งแต่การทำแต้ม การรีบาวด์การจ่ายบอล แต่แกรนท์ฮิลนั้นยังเป็นเด็กอยู่ ทีมของเราต้องประคับประคองเขาจนเขามีภาวะผู้นำมากกว่านี้ ซึ่งในปีที่ 3 นั้น สถิติของแกรนท์ฮิลนั้นทำไปถึง 21.4 แต้มต่อเกม 9 รีบาวด์และ 7.3 แอสซิสต์ นั่นทำให้แกรนท์ฮิลเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำได้เกิน 20 แต้ม 9 รีบาวด์และ 7 แอสซิสต์ต่อจากแลร์รี่เบิร์ดถึงทำได้ในปี 1989 ถึง 1990 ซึ่งด้วยความโดดเด่นของแกรนท์ฮิลที่เขาสามารถทำได้ทุกอย่างทั้งการทำแต้ม การรีบาวด์การแอสซิสต์รวมไปถึงการป้องกันทำให้สื่อทุกสื่อนั้นพร้อมใจกันตั้งฉายาให้กับเขาว่า Mr. Everything ตัวของแกรนท์ฮิลนั้นโดดเด่นไปอย่างมาก จนเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาในชุด Dream Team 3 ซึ่งแม้แต่สกอตตี้พิพเพนฟอร์เวิร์ดของชิคาโกบูลในตอนนั้นถึงกับเอ่ยปากชมแกรนท์ฮิลว่าแกรนท์ฮิลนั้นทั้งไวและคล่อง และสามารถทำได้ทุกอย่าง ถ้าไม่มีเขาพิสตันคงเป็นทีมธรรมดา แกรนท์ฮิลคือคนที่ยกระดับของทีมดีทรอยท์พิสตันขึ้นมาเลย โดยพิพเพนกับแกรนท์ฮิลนั้นมีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกัน นั่นก็คือเป็น point forward ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นแกรนท์ฮิลนั้นนับถือสกอตตี้พิพเพนเป็นไอดอลอีกด้วย ทำให้รูปแบบของทั้งคู่นั้นมีการเล่นที่คล้ายคลึงกัน แกรนท์ฮิลได้รับการยกย่องว่าเป็น point forward ที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ NBA เขาเป็นผู้เล่นที่นำทีมในฤดูกาลนั้นทั้งทำแต้ม รีบาวด์และแอสซิสต์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนในประวัติศาสตร์ NBA โดยก่อนหน้านั้นที่ทำได้ก็มีเพียงแค่วิลแชมเบอร์เลนและเอจินเบลเลอร์เท่านั้น ซึ่งฟอร์มของแกรนท์ฮิลนั้นสุดยอดมาโดยตลอด จนกระทั่งเขาเกิดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในปี 1999 และแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของเขา ซึ่งการบาดเจ็บของแกรนท์ฮิลตรงบริเวณข้อเท้านี้คือจุดเปลี่ยนในชีวิตการเล่นของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะมันทำให้แกรนท์ฮิลนั้นเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น รวมถึงมันทำให้เขาพลาดการแข่งขันโอลิมปิกที่ซิดนีย์อีกด้วย ซึ่งแกรนท์ฮิลนั้นบอกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมอยากจะไปเล่นที่ซิดนีย์มาก แต่อาการบาดเจ็บของผมนั้นก็ไม่ดีขึ้นเลย แกรนท์ฮิลกล่าวพร้อมกับความเจ็บใจ ว่ากันว่าถ้าแกรนท์ฮิลไม่บาดเจ็บแล้ว คนที่ได้ชื่อว่าจะเป็น The Next Jordan ก็คือแกรนท์ฮิลอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งขนาดเดวิดสเติร์นนั้นยังออกมายอมรับว่า ตัวของเขานั้นมีแผนการจะปั้นแกรนท์ฮิลขึ้นมาแทนไมเคิลจอร์แดนด้วยซ้ำแต่แกรนท์ฮิลนั้นมาเกิดอาการบาดเจ็บ และเป็นการเจ็บแบบเรื้อรัง จนตัวของเขานั้นโชว์ฟอร์มได้ไม่สุดยอดอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งในปี 2000 นั้นแกรนท์ฮิลได้เป็นฟรีเอเย่นต์ ตัวของเขานั้นตัดสินใจที่จะมาอยู่ออร์แลนโดแมจิก โดยก่อนหน้านั้นดีทรอยต์พิสตันได้ต่อสัญญากับแกรนท์ฮิลก่อน 7 ปี 92.8 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เทรดเขาให้กับชักกี้แอสกินและเบนวอลเลสของออร์แลนโดแมจิก โดยทีมแมจิกนั้นคาดหวังจะให้แกรนท์ฮิลมาเล่นคู่กับเทรซี่แมคเกรดี้ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่สามารถจะทำได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ เพราะว่าแกรนท์ฮิลนั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าอยู่ ซึ่งในปี 2003 นั้นแกรนท์ฮิลเขารับสาอาการผ่าตัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งตรงบริเวณกระดูกข้อเท้าของเขา แต่ในครั้งนี้นั้นมันร้ายแรงกว่าเดิมมาก เพราะว่าตัวของแกรนท์ฮิลนั้นมีอาการติดเชื้อ แถมไข้ของเขานั้นขึ้นสูงกว่า 40 องศา นั่นทำให้ตัวของแกรนท์ฮิลนั้นชัก รวมถึงมีการติดเชื้อทำให้แกรนท์ฮิลต้องเข้าโรงพยาบาลนานกว่า 6 เดือนเลยทีเดียว และนั่นทำให้แกรนท์ฮิลไม่สามารถช่วยทีมได้ ซึ่งในปี 2006 นั้นมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการ retire ของเขา เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่เรื้อรัง จนกระทั่งในปี 2007 นั้นแกรนท์ฮิลมีคิวเป็น free agent และตัวของเขาได้ย้ายมาร่วมงานกับทีมฟินิกซ์ซัน โดยแกรนท์ฮิลนั้นร่วมเล่นให้กับสตีฟ แนช กาใจอัจฉริยะของฟินิกซ์ซัน ซึ่งการบาดเจ็บของเขานั้นเริ่มดีขึ้น และสามารถกลับมาเล่นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จนในฤดูกาล 2008-2009 นั้นแกรนท์ฮิลได้เล่นครบ 82 เกมเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา และหลังจากจบฤดูกาลนั้น หลายทีมก็เริ่มให้ความสนใจของเขา เช่น นิวยอร์กนิกส์ แต่แกรนท์ฮิลนั้นเลือกจะเซ็นสัญญากับฟินิกซ์ซันต่อ ตัวของเขานั้นเล่นให้กับฟินิกซ์ซันไปถึง 5 ฤดูกาล แต่ในช่วงบั้นปลายอาชีพนั้นแกรนท์ฮิลได้เซ็นสัญญาปีเดียวกับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ ซึ่งตัวของเขานั้นรับบทบาทในฐานะตัวสำรองของทีม และแกรนท์ฮิลได้ retire ในฤดูกาล 2012-2013 โดยแกรนท์ฮิลนั้นเล่นใน NBA เขาทำเฉลี่ยไปถึง 16.7 แต้มต่อเกม 6 รีบาวด์และ 4.1 แอสซิสต์ ซึ่งแกรนท์ฮิลนั้นติดออลสตาร์เกมถึง 7 ครั้ง แต่ได้เล่น 6 ครั้ง ซึ่งทั้ง 6 ครั้งนั้นแกรนท์ฮิลเป็นตัวจริงมาโดยตลอด นอกจากนั้นแล้วเขายังได้รับรางวัลผู้เล่นน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมอีกถึง 3 ครั้ง และได้เหรียญทองโอลิมปิกที่แอตแลนตา รวมถึงที่ดุกนั้นได้ retire หมายเลข 33 ของเขาอีกด้วย หลังจากที่เลิกเล่นไปแล้ว ตัวของแกรนท์ฮิลนั้นได้มาเป็นพิธีกรของ NBA ในรายการ NBA Inside Stuff และยังเป็นผู้ประกาศข่าวให้กับทาง CBS ด้วย ซึ่งแกรนท์ฮิลนั้นถือว่าเนื้อหอมมาก เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่หน้าตาดีมาก และมีการพูดจาที่นุ่มลึกและมีเสน่ห์ จนสถานีโทรทัศน์กีฬาหลายช่องนั้นอยากได้ตัวของเขาไปร่วมงานด้วย รวมถึงล่าสุดนั้น ตัวของแกรนท์ฮิลได้เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ถือหุ้นที่ซื้อทีมแอตแลนตาฮอคด้วย ส่วนนอกสนามนั้นแกรนท์ฮิลได้ทำธุรกิจกับภรรยาของเขาทาเมียฮิลนักร้องสาวสุดสวยชาวแคนาดา ซึ่งทั้งฮิลและทาเมียนั้นถือว่าเป็นคู่ที่ชอบทำการกุศลและงานสังคมอย่างสม่ำเสมอด้วย ซึ่งทั้งคู่นั้นทำโครงการการกุศลต่างๆที่ไม่หวังผลกำไร และมีมูลนิธิเป็นของตนเองอีกด้วย โดยแกรนท์ฮิลนั้นเป็นหนึ่งในนักบาสที่ชอบทำการกุศลเพื่อชุมชนเป็นอย่างมากอีกด้วย นอกจากนั้นอีกหนึ่งภาพที่คนจดจำแกรนท์ฮิลได้ก็คือ การเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ฟีล่า ซึ่งการที่แกรนท์ฮิลเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นี้ทำให้แบรนด์ฟีล่านี้มียอดขายดิบขายดีขึ้นมาก ในช่วงที่เขาเล่น NBA ทำให้แฟนๆตอนนั้น รวมถึงเด็กๆหันมาสวมใส่แบรนด์นี้กันเป็นอย่างมาก ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาแกรนท์ฮิลนั้นยังเคยไปเล่นมิวสิกวิดีโอรวมถึงซิทคอมและละครต่างๆในฐานะตัวประกอบด้วย โดยตัวแกรนท์ฮิลนั้นถือว่าเป็นนัก basketball ที่สมฉายา Mr.Everything ทั้งในและนอกสนาม ซึ่งนอกสนามนั้นเขายังเป็นนักธุรกิจอีกมากมาย ทั้งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจคอลเลกชันงานศิลปะแอฟริกันอเมริกัน รวมถึงยังเป็นนักสังคมสงเคราะห์และทำเพื่อสังคมที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย แกรนท์ฮิลนั้นมีรายได้จากการเล่น basketball ไปทั้งหมดราวๆ 142 ล้านเหรียญ แต่ทรัพย์สินทั้งหมดของเขานั้นปัจจุบันอยู่ที่ 250 ล้านเหรียญ ซึ่งว่ากันว่าถ้าแกรนท์ฮิลไม่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้า และบาดเจ็บในส่วนอื่นๆ จนมีอาการบาดเจ็บที่เรื้อรัง ตัวของเขานั้นอาจจะเป็น The Next Jordan เหมือนที่ NBA นั้นเคยพยายามจะปั้นให้เขามาเป็นไมเคิลจอร์แดนก็ได้ ซึ่งเรื่อง The Next Jordan นั้นแกรนท์ฮิลได้เคยบอกไว้ว่า ตัวของผมนั้นไม่ใช่ไมเคิลจอร์แดนที่ 2 แต่ผมคือแกรนท์ฮิลที่ 1 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฟอร์เวิร์ดพรสวรรค์ที่สูง6ฟุต8นิ้วแกรนท์เฮนรี่ฮิลหรือ Mr. Everything NBA Thailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ